สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูกุ้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเองนะคะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุหมายถึงอะไร หมายถึงลักษณะของวัสดุนะคะ เมื่อถูกบีบหรือว่าถูกกระทำนะคะ แล้วสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือว่าสภาพใกล้เคียงได้นั่นเองนะคะ เอ่อ เราจะเรียกสภาพนี้ว่าวัสดุ นั้นมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความยืดหยุ่นของวัสดุกันนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกับเรื่องความเหนียวของวัสดุมากเลยแหละครับ เอ ว่าแต่น้องๆจำกันได้หรือเปล่าครับว่าวัสดุที่มีความเหนียวนั้นเป็นอย่างไร ถ้าจำไม่ได้ให้น้องๆคลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยนะครับ วันนี้พี่ช่างไม้ก็ยังมาช่วยเจมส์สร้างบ้านลอยน้ำอยู่นะครับน้องๆ หลังจากทำงานหนักกันมาทั้งวันแล้ว เจมส์ก็เลยชวนพี่ช่างไม้มานั่งพักในบ้านกันก่อน
บ้านลอยน้ำของผมดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ทำโครงบ้านเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำหลังคา ผนังแล้วก็พื้นกัน
โอ้ เหลืออีกหลายขั้นตอนเลยนะครับ เอาไว้บ้านเสร็จแล้ว ผมจะเอาโซฟานุ่มๆตัวเนี้ยเข้าไปนั่งให้สบายหายเหนื่อยไปเลย
พูดถึงโซฟานุ่มๆแบบนี้ เจมส์เคยสังเกตไหมว่าเวลาเรานั่งลงบนโซฟามันก็ยุบลงไป แต่พอเราลุกขึ้นโซฟามันก็จะคืนสภาพเดิมได้นะ
ก็เคยสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโซฟาถึงยุบลงแล้วก็คืนสภาพเดิมได้อย่างนั้น
มันเป็นเพราะว่าโซฟาตัวนี้ถูกบุด้วยฟองน้ำและสปริงซึ่งเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นไงล่ะ
ความยืดหยุ่นงั้นเหรอครับ ฟังดูเป็นอะไรที่เหนียวเหนียวหนืดหนืดยังไงก็ไม่รู้แฮะ
ฮ่าไม่เหนียวไม่หนืดทั้งนั้นแหละเจมส์วัสดุที่มีความยืดหยุ่นน่ะเป็นวัสดุที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาดเมื่อมีแรงมากระทำแต่พอเราหยุดออกแรงกระทำเมื่อไหร่วัสดุนั้นมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้
ช่วงนี้ชี้แนะ
ข้อแตกต่างระหว่างวัสดุที่มีความยืดหยุ่นและวัสดุที่มีความเหนียวคือ วัสดุที่มีความยืดหยุ่นจะยืดออกและสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดแรงกระทำ แต่วัสดุที่มีความเหนียวจะยืดออกได้อย่างเดียว เมื่อหยุดแรงกระทำจะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ครับ
พี่ยกตัวอย่างให้ผมดูได้ไหมครับ
ได้สิ ที่บ้านเจมมีฟองน้ำกับดินน้ำมันใช่ไหมล่ะ
มีครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้
พี่จะทดสอบให้ดูง่ายๆนะว่าการคืนสภาพของวัสดุที่มีความยืดหยุ่นน่ะเป็นอย่างไร พี่จะกดฟองน้ำและก้อนดินน้ำมันลงไปแบบนี้นะ การกดก็คือการออกแรงกระทำ เจมเห็นไหมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ฟองน้ำและดินน้ำมันยุบลงครับ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว เอาล่ะ คราวนี้พี่จะหยุดแรงกระทำโดยการยกมือที่กดออก เจมเห็นหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น
ฟองน้ำกลับมาเป็นก้อนเหมือนเดิมได้ แต่ดินน้ำมันยังเปลี่ยนรูปร่างไปตามรอยที่กดครับ อย่างนี้เราก็สรุปได้ว่าฟองน้ำเป็นวัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่น แต่ดินน้ำมันเป็นวัตถุที่ไม่มีสภาพยืดหยุ่นนะสิครับ
ถูกต้องเลย วัตถุที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันก็มีความยืดหยุ่นที่มากน้อยต่างกันไปด้วยนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าวัตถุใดมีความยืดหยุ่นมากหรือน้อย
เราไปหาคำตอบผ่านการทดลองกันดีกว่า จะได้เห็นกับตาตัวเองไปเลยไงล่ะ การทดลองมีชื่อว่าสภาพยืดหยุ่นของวัตถุ
แล้ววันนี้สิ่งของที่เราจะนำมาทดลองมีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มียางรัดของลูกโป่ง เส้นเอ็นแล้วก็น็อต เอาล่ะ ถ้าเตรียมของพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่า ทำง่ายมากๆเลยนะเจมส์ เราจะเอาสิ่งของทั้งสี่ชิ้นไปแขวนซะก่อน แล้วก็ใช้มือดึงให้มันยืดออกได้มากที่สุด จากนั้นก็ผ่อนแรงดึงลง คราวนี้เจมเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไหมล่ะ ว่าสิ่งใดบ้างที่มีความยืดหยุ่นมากกว่ากัน
เห็นครับ
เอ วัสดุทั้งสี่ชนิดเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันแน่นะ น้องๆช่วยกันคลิกที่ช่องที่เหมาะสมในตารางที่กำหนดให้ทีนะครับ ผลการทดลองเป็นยังไงบ้างล่ะเจมส์
หนังยางและลูกโป่งเป็นสิ่งที่ยืดและหดได้มาก เส้นเอ็นยืดหดได้นิดหน่อย ส่วนน็อตเนี่ยยืดหดไม่ได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าหนังยางและลูกโป่งเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมาก ส่วนเส้นเอ็นเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นน้อย และน็อตเป็นวัตถุที่ไม่มีความยืดหยุ่นเลย เจมส์สังเกตไหมว่าวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมากๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าโพลิเมอร์
ผมไม่รู้จักพอลิเมอร์หรอกครับ แต่ผมสังเกตได้ว่าวัตถุที่ทำมาจากวัสดุประเภทยางจะมีความยืดหยุ่นมากนะครับ
ยางก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโพลิเมอร์นั่นแหละเจมส์ เพราะโพลิเมอร์คือสารประกอบชนิดหนึ่ง ซึ่งมีทั้งโพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติ เช่น น้ำยางจากต้นยางพารา และโพลิเมอร์สังเคราะห์ที่แบ่งได้เป็นพลาสติกต่างๆที่นำมาทำถุงพลาสติก และยางสังเคราะห์ที่นำมาทำลูกฟุตบอล หรือเส้นใยสังเคราะห์ที่ทำเชือกไนลอนเป็นต้น เนื่องจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนั้นสามารถยืดหดกลับสู่สภาพเดิมได้ เราจึงนำข้อดีตรงจุดนี้มาใช้ประโยชน์ในการผลิตสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้นะเจมส์
อย่างเช่น การบุฟองน้ำในโซฟาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีก เช่น การผลิตยางยืดเพื่อนำมาใช้ในการตัดเย็บ รวมถึงการผลิตเส้นลวดสปริงเพื่อใส่ในวัตถุต่างๆ เช่น ปากกาและดินสอกดอีกด้วยนะ
ความยืดหยุ่นยังช่วยลดแรงกระแทกได้ด้วยนะเจมส์ และจากประโยชน์ในข้อนี้ทำให้เราเลือกวัสดุที่มีความยืดหยุ่นมาใช้ในการผลิตเฮดการ์ดหรือหมวกป้องกันศีรษะนักมวย ยางรถยนต์ และรองเท้ากีฬาได้อีกด้วย
เอาล่ะ พักเหนื่อยกันมานานแล้ว เราออกไปสร้างบ้านลอยน้ำกันต่อดีกว่านะ
ดีครับ บ้านของผมจะได้เสร็จเร็วๆ ผมจะได้เอาโซฟานุ่มๆตัวเนี้ยเข้าไปนั่งให้สบายไปเลย
และในคาบเรียนนี้เราจะได้สาระดีๆไปไม่น้อยเลยนะครับน้องๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดแล้วแหละครับ วัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่นคือ วัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหรือขนาดเมื่อมีแรงมากระทำ แต่เมื่อหยุดออกแรงกระทำแล้ว วัตถุนั้นๆจะคืนสู่สภาพเดิมทั้งรูปร่างและขนาด และวัตถุต่างชนิดกันจะมีความยืดหยุ่นต่างกัน วัตถุที่มีความยืดหยุ่นมากๆ ส่วนใหญ่จะทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าโพลิเมอร์ครับ การนำยางรัดมาดึงเป็นการทดสอบความยืดหยุ่นของวัตถุ เพราะยางทำมาจากพอลิเมอร์ ซึ่งเป็นสารประกอบชนิดหนึ่งที่มีสมบัติความยืดหยุ่น ดินสอกดถือเป็นสิ่งของที่นำประโยชน์จากความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ ทำให้วัสดุสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้ เพราะในดินสอกดมีลวดสปริงเป็นส่วนประกอบ ทำให้เมื่อเราออกแรงกด สปริงในดินสอจะยุบตัวลงและยืดออกได้เอง ทำให้ดันไส้ดินสอที่อยู่ข้างในออกมาใช้ได้ครับ การนำสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ สามารถช่วยลดแรงกระแทกของวัตถุได้ ดังนั้นเราจึงนิยมนำประโยชน์ในข้อนี้มาใช้ในการทำหมวกกันน็อก รองเท้ากีฬา รวมถึงส่วนประกอบบางชนิดของรถยนต์ เช่น ยางและโช้คอัพรถยนต์ครับ กรรไกรตัดกระดาษทำมาจากวัสดุประเภทเหล็ก ซึ่งมีสมบัติที่เด่นชัดคือความแข็ง และกรรไกรตัดกระดาษไม่มีส่วนประกอบใดที่ทำมาจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่น จึงไม่ใช่สิ่งของที่นำสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ประโยชน์ครับ ถุงพลาสติกคือวัตถุที่มีความเหนียว และลูกโป่งคือวัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่น เราสามารถทดสอบได้ด้วยการออกแรงดึงถุงพลาสติกและลูกโป่ง วัตถุทั้งคู่จะยืดออกเหมือนกัน แต่เมื่อหยุดออกแรงดึงจะมีเพียงลูกโป่งเท่านั้นที่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ครับ และแล้วคาบเรียนเรื่องความยืดหยุ่นของวัสดุในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั่นก็คือ ลักษณะของวัสดุนะคะ เมื่อถูกดึงหรือบีบ หรือว่าโดนกระแทกนะคะ แล้วสามารถคืนสู่สภาพเดิม หรือว่าสภาพใกล้เคียงได้นะคะ ในขณะที่เราออกแรงกระทำวัตถุนั้นแล้วทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิมนะคะ และเมื่อเราหยุดออกแรงกระทำนั้น แล้ววัสดุสามารถ มีรูปร่างกลับสู่สภาพเดิมก่อนที่จะถูกกระทำนะคะ เราจะเรียกว่าวัสดุมีสภาพยืดหยุ่นอ่ะคุณครูยกตัวอย่างเช่น ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำ ฟองน้ำจะมีสภาพนิ่มใช่ไหมลูก นิ่มและเมื่อเราออกแรงกระทำกดลงไป ฟองน้ำจะกลับสู่สภาพเดิม แต่ ถ้าวัสดุนั้นไม่คืนสภาพเดิมนะคะ หลังจากที่เราออกแรงกระทำวัสดุนั้นๆไปแล้วอะยกตัวอย่างเช่นดินน้ำมัน ดินน้ำมันมันจะเหนียวใช่ไหมคะ เมื่อเราออกแรงกระทำหรือบีบไปแล้ว ดินน้ำมันจะไม่คืนสู่สภาพเดิมใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าวัสดุนั้นไม่มีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียน แล้วก็หมั่นอ่านหนังสือดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกันในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย